สวัสดีครับ วันนี้มาดูลูกอ๊อดอายุ 3 วันครับ ก็ครบวันที่ 3 แล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับ เป็นยังไงบ้างครับ เยอะมากครับ บ่อนี้ นี่ครับ ก็กำลังกินไข่เน่าไข่แดงอยู่ครับ เยอะมากครับ นี่คือเป็นลูกอ๊อดครับ ตอนนี้กำลังกินไข่อยู่ครับ ไข่ของเขาเองครับ ที่ว่ามันไม่ได้ฟักครับ ตอนนี้ก็น้ำเขียวครับ ถ้าเกิดน้ำเขียวก็คือมีออกซิเจนอย่างดีเลยครับ จะทำให้ลูกอ๊อดรอดชีวิต 80% ครับ ถ้าน้ำใส ลูกอ๊อดเขาก็จะไม่มีออกซิเจน เขาจะน็อกน้ำได้ครับ ถ้าน้ำฝนมาหนักๆ ตัวนี้คือผมมีประสบการณ์ครับ ถ้าน้ำเขียวคือจะโตเร็วมากครับ ตอนนี้กินไข่เน่าไข่แดงที่เน่าแล้ว ลูกอ๊อดกินยังไม่หมดครับ น่าจะพรุ่งนี้ครับ ก็อย่า ช่วงเวลานี้อย่าเพิ่งให้อาหารครับ ให้เขากินไข่เน่าที่ว่าไม่ได้ฟักครับ ให้เขาหมดก่อนครับ แล้วค่อยให้อาหาร นี่ครับ เยอะมากเลยครับ ตอนนี้มองตัวยังไม่เห็นครับ แต่รู้ว่าเยอะครับ เนี่ยครับ นี่คือลูกอ๊อดครับ นี่ครับ ลูกอ๊อดครับ หลายหมื่นหลายแสนตัวเลยครับ ผมจะดูอีกระยะหนึ่งครับ ถ้าว่าแน่นเกินผมก็จะแบ่งอีกบ่อหนึ่งครับ เพราะว่าอย่างนั้นเขาจะกินกันครับ ถ้าให้อาหารไม่ทั่วถึงครับ ผมก็จะแบ่งเป็นสองบ่อครับ เพราะว่าชุดนี้ที่เอาลงไข่ในไข่เยอะที่สุดเลยครับ ในปีนี้ นี่ก็ครั้งที่ 3 นะครับ ที่ผมเอากบลงไข่ เยอะมากครับ เดี๋ยวมาดูชุดแรกที่ผมเอาลงครับ กลายเป็นตัวกบแล้วครับ นี่ครับ กลายเป็นกบน้อยแล้วครับ ตอนนี้จะเลี้ยงไว้ทำพันธุ์ครับ เลี้ยงไว้ทำพันธุ์ครับ ได้แล้วครับ ตัวละ 1 บาท แต่ว่าไม่ขายครับ จะเลี้ยงไว้เองครับ ชุดนี้ โตเร็วมากครับชุดนี้ เพราะว่าโดนแดด เรามาดูชุดที่ 2 ครับ ชุดที่ 2 ก็หัวใหญ่แล้วครับ นี่คือน้ำใสแล้วก็น้ำไม่เขียวครับ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้ถ้าอายุประมาณ 8-9 วันจะน็อกได้ครับ ก็จะตายได้ครับ แต่คราวนี้ลูกอ๊อดชุดนี้หัวใหญ่แล้วครับ ก็ไม่ตายแล้วครับ ก็น้ำไม่มีออกซิเจนเท่าไหร่ครับ ผมก็ใส่ผักบุ้งให้มีออกซิเจน ให้เหมือนธรรมชาติที่สุดครับ เขาก็จะโตได้ครับ ไม่น็อกน้ำครับ ถ้าเป็นบ่อดินครับ รอด 100% แน่นอนครับ ตัวนี้บ่อผ้าใบ ต้องทำยังไงก็ได้ให้มีออกซิเจนในน้ำครับ ทีนี้ผมจะย้ายหอยไปไว้บ่ออื่นครับ เพราะว่าผมจะเลี้ยงกบ เผื่อย้ายลูกอ๊อดมาไว้บ่อนี้ ตัวนี้ลูกกบ กบพ่อแม่พันธุ์ครับ หอยเต็มบ่อเลยครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองครับ น้ำเขียวครับ น้ำเขียวคือรอด 100% ครับ หรือ 80% ครับ ตอนนี้ยังกินไข่อยู่ ผมก็น่าจะให้อาหารพรุ่งนี้ตอนเย็นครับ ถ้ายังอาหารไข่เน่ายังเหลือผมก็จะรออีก 1 วันครับ วันนี้อากาศร้อนครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไปอีกสัก 4-5 วัน มีแดดไม่มีฝน ลูกอ๊อดจะรอดเยอะเลยครับ อากาศร้อนมากครับ เมื่อวานก็ไม่มีฝนครับ คลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ